สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะ สวัสดี FC ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้นะคะเอมมี่นะคะก็จะมาอัปเดตนะคะรถน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นกันเลยนะคะคันนี้นะเป็น Toyota Vios 1.5 ตัว J ปี 2016 นะคะคันนี้นะคะเป็นรถสีน้ำตาลนะคะบอกเลยว่าสีจริงนะคือค่อนข้างที่จะสวยแปลกตามากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ TE นะคะ37 มาให้แล้วพร้อมยางนะคะใหม่เลยนะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าใครได้ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะ เพราะว่าเจ้าของเดิมนะค่อนข้างที่จะดูแลรักษารถเป็นอย่างดีคันนี้นะคะไมล์วิ่งอยู่ 60,000 กว่าโลเองนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็ราคาดีมากๆนะคะที่สำคัญเลยนะคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 345,000 บาท บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะจัดเต็มฟรีดาวน์กันไปเลยทีเดียวผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาทต่อเดือนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ไปรับชมรอดูกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะน่าใช้งานยังไงบ้างนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าไฟหน้าเป็นไฟ multi reflector นะคะคันนี้นะเป็นโฉม generation นะคะเป็น Gen 3นะคะก่อนที่จะผัดโฉมเป็นโฉม minor change ปัจจุบันนี้นะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถเดิมแท้จากศูนย์นะคะเป็นรถเดิมเกือบทั้งหมดเลยนะคะโครงสร้างต่างๆเนี่ยเดิมหมดเลยนะยกเว้นล้อแม็กกับท่อนะคะที่เจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะ แต่งซิ่งนะคะใส่มาให้เล็กน้อยนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนสำหรับใครสายซิ่งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะออกไปก็ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เพราะว่าสวยพร้อมใช้งานกันเลยค่ะ นะคะคันนี้นะคะ ไฟมีไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำนะ ซึ่งตัดกับตัวรถสีน้ำตาลค่อนข้างจะลงตัวมากๆเลยสวยงามนะคะ คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มของตัวรถทั้งสองฝั่งนะคะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก TE นะคะ ล้อแม็กค่อนข้างจะสวยงามนะ พร้อมยางใหม่เลยนะคันนี้นะยางกู๊ดเยียนะคะยางกู๊ดเยียยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ แล้วก็ดิสเบรกนะคะ ซึ่งแต่งซิ่งมาเป็นสีน้ำเงินค่อนข้างที่จะเด่นเลยนะคะ สวยงามนะน่าจับจองน่าใช้งานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันเลยดีกว่านะคะ ภายในว่าเป็นยังไงกันบ้าง คันนี้นะคะภายในเนี่ยเป็นสีดำนะ ซึ่งตัดกับตัวรถสีน้ำตาลค่อนข้างที่จะดุดันนะ คมมากๆเลยสวยนะคะ กระจกทั้ง4บานนะคะ ปรับ ไฟฟ้านะ กระจก คนขับปรับออโต้1บานค่ะ สวยงามนะพวงมาลัยเดิมนะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะ ของเดิมเลยค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสบายขับสนุกแน่นอนค่ะ นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นแอร์อนาล็อกปรับมือ ส่วนเครื่องเล่นนะคะเป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุนะคะ ม่านบังแดดด้านบนนะคะ บอกเลยว่า ไม่แกะเลยนะ ต่างๆก็คือยังไม่ได้แกะเลยนะ พวกถุงต่างๆ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะเบาะเดิมแท้จากศูนย์เดินด้ายสีขาวค่อนข้างจะสวยงามเลยสมบูรณ์แบบ 100% เลยนะคะในส่วนของเรื่องเบาะ นี่เลยค่ะนะคะใบ PO นะคันนี้นะ Toyota Vios 1.5J ปี 2016 นะคะ สีน้ำตาลคันนี้ราคา 345,000 บาท เลขไมล์วิ่งเพียง 60,000 นะคะ 61,964 กิโลนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ รถบ้านมือเดียวนะ เป็นรถน้ำมันล้วนใช้เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ น่าใช้งานนะ จับจองเพียงไม่กี่บาทนะคะคุณลูกค้าคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มกันไปเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศนะคะ บริการไฟแนนซ์ก็ฟรีถึงที่เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ ไฟท้าย LED นะคะแล้วก็เป็นไฟท้าย multi reflector นะคะ ผสมผสานกันค่อนข้างจะสวยงามเลยนะ คันนี้สวยงามนะคะ ไฟท้าย ก็โฉมนี้ออกแบบมาค่อนข้างดีนะ สวยจริงๆนะคะ บวกกับรถที่เจ้าของดูแลอย่างดี ปลายท่อดีแต่งมาให้นะ เป็นปลายท่อซิ่งนะ มีเสียงดังนะคะสำหรับใครที่ชอบขับรถแง้นๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ราคา 345,000 บาทนะคะ คันนี้นะ สำหรับนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ Toyota Vios 1.5J สีน้ำตาลแต่งซิ่งคันนี้นะคะ ปี 2016 เลขไมล์ 61,000 โลนะคะ กับราคา 345,000 บาท ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะ เบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะ โอเค ก่อนจากกันก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ